คนลาวชอบนิยมสินค้าไหนมากที่สุดในชนบทแบบเฮาเนาะ
อาจิโนโมโตะ <laughs> อันนี้ก็จะมาจากประเทศไทยกันแต่ว่า
แม่ตู้เป็นแม่ตู้อันอยู่อันประเทศไทยหันอันอยู่จังหวัดอันเดิมตู้
สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อ
มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องบอมน้องยูมาพบกับซ่อง
น้องแฝดบอมอยู่
มื้อนี้เนาะทุกคนน้องบอมกับน้องยูก็มีพี่ๆหลายๆคนเนาะเพิ่นได้คอมเมนต์กันเข้ามา แต่ว่าเซาะบ่เห็นแล้วเนาะเมนต์นั้นจักไปทางใดเนาะ
หลายคอมเมนต์อยู่แต่ว่า
แม่นหลายคอมเมนต์
เติบแล้วเพิ่นเมน
แม่นแต่ว่าเราบ่มีโอกาสได้มาเฮ็ดเนาะมื้อนี้เราก็มีโอกาสได้มาเฮ็ดก็คือเพิ่นได้เม้นมาบอกว่าให้ลองไปดูว่าคนลาวชอบนิยมสินค้าไหนมากที่สุดในชนบทแบบเฮาเนาะ
แม่น
ชอบใช้สินค้าอีหยังหลายที่สุด
ให้ไปรีวิวเบิ่งเนาะว่าเพิ่นมักใช้สินค้าอย่างหลายที่สุดแล้วก็ไป
อยู่ตามอยู่ตามห้าน
แม่นตามร้านค้าในชนบท
แม่นแต่ว่าทุกคนคืออยู่บ้านน้องแฟดเนาะเพิ่นมีเพิ่นเป็นคนไทยไทยอีสานเนาะนะบอมเนาะประมาณนี้
ขอนแก่นบ่
โอ้ยยังบ่ฮู้ว่าอยู่จังหวัดหยังเนาะคือเพิ่นได้มาอยู่บ้านของเฮานี่หลายเกือบฮอด20ปีได้เลยนะใครบ่กายเนาะ
แม่น
20ปลายปีพุ่นแหละ
เพิ่นเป็นคุณยายแล้วได้
แม่นก็คือเพิ่นหั้นน่ะมาตั้งร้านขายขนมอยู่หมู่บ้านของเฮาเนาะเฮาก็เลยว่าสิไปซื้อสินค้าเพิ่นแล้วก็สิไปถามว่าคนมักใช้สินค้าหยังของเพิ่นหลายที่สุดที่เขาเจ้ามาซื้อเอาเนาะและตอนนี้น้องบอมกับน้องยูก็สิออกไปโดยที่มีเงินอยู่ประมาณเท่าไหร่น้องบอม
100 บาท แต่ตกเป็นเงิน
บ่เอามาให้
เฮาจะเอาเป็นเงินลาวเนาะแต่ว่าเฮาจะตีเป็นเงินไทย <laughs> นั่งถึกบทกันนะแต่ว่า
นี่เนาะ
นี่เนาะ
นี่เงินเป็น
ตกเป็นเงินลาวก็ประมาณ
30,000
30,000สิฮอด100 บาทอยู่บ่
ประมาณคันว่าคันว่าเงินบาทคันว่าเงินบาทยังซ้ำเก้าก็สิประมาณ95
เกือบเกือบ
95 บาทเนาะทุกคน
แม่น
คันว่าเงินบาทลดก็สิประมาณ100 บาทเนาะ30,000นี่ ประมาณนี้เนาะเฮาก็มีงบอยู่ประมาณนี้สิไปซื้อเครื่องสินค้าไทยอยู่ห้านเพิ่นเบิ่งว่าสิได้หยังแด่
ไปซื้อสินค้าไทยกับสะใภ้ไทย เพราะว่าเพิ่นมา
ไปซื้อสินค้าไทยอยู่ห้านสะใภ้ไทย
แม่น
เออ
เพราะว่าเพิ่นมาเอาสามีอยู่ที่ลาวก็หลายปีแล้วเนาะเกือบฮอด20 ปีได้
เดี๋ยวเราก็สิไปเบิ่ง เดี๋ยวเราก็สิไปเบิ่งห้านเพิ่นเนาะแล้วก็สิไปซื้อสินค้าพร้อมว่าชอบนิยมสินค้าอย่างแด่แล้วก็พี่ๆหลายคนยังสงสัยหลายเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยว่าสิมีสินค้าอย่างเนาะไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ห้านเนาะทุกคนนี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะคือเรามาฮอดเนาะทุกคนจอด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 น้องบอมน้องบอมจอดก่อนคือเส้นทางนี่อันคือเฮือนน้องยูอันนี้คือห้านขนม
ของค่ะ
น้องกุ๊กกิ๊ก เดี๋ยวนี้เพิ่นขับรถเป็นละเด้เพิ่น ขับรถเป็นนี่แหละ ขี่รถเป็นเลยเนาะ
เอายืนนั่งไปวะ
<laughs> คุณได้เหมือนว่า มา อันนี้คือ
ซื้อของหน่อย
คือร้านชนบทก็จะประมาณนี้เนาะ
วันนี้เรามาสวยค่ะ
คุณยายรู้ไหมว่าวันนี้เราซื้ออะไรกันบ้างวะได้
นี่นะคะทุกคน
เอาวางไว้ตั้ง
นี่คือสินค้า
อีกอย่างหนึ่ง
ของประเทศไทย นี่แม่นละ นี่คือสินค้าของประเทศไทยที่คนลาวในชนบทชอบนิยมใช้ นี่คือน้ำยาปรับผ้านุ่ม
<laughs> น้ำยาปรับผ้านุ่มหนึ่งถุง เอ้ย สองถุง
สีเดอหอมเนี่ยตัว
นี่เนาะทุกคน
ยาย
จะเป็นแบบนี้เนาะ
สีตัวนี้กับสีตัวนี้ตัวเดอหอม
แม่ตู้บ่ได้ใส่ แม่ตู้ใส่แต่นั่น แม่ตู้ใส่แต่ยาแพนทีน
คืออะไร
จัก
ยาแพนทีน
นี่เนาะทุกคน แล้วก็จะเป็นอันนี้
ใส่ตัวนี้เบิ่ง
นี่แบบนี้ ส่วนมากก็เป็นสบู่แล้วก็เครื่องกินเลยเนาะ น้ำตาล แล้วก็แป้งนัว
นี่ก็จะเป็นแฟบอีซี่ อีซี่
มาอยู่ด้านนี้
แฟบอีซี่ ห่อเท่าไหร่นี่นะคุณยาย
3,000
3,000
บ่ได้เงินได้
ห่อ 3,000 กีบ
อ๋อ อันนี้ว่า อ้าว
ถุงขนม
น้ำยาปรับผ้านุ่ม อันนี้คืออันนี้เป็นของคนลาว นี่อันที่
ไปผู้เดียวกิก
อาจิโนโมโตะ อันนี้ก็จะมาจากประเทศไทยกัน แต่ว่าอยู่เฮือนเฮามีแล้วเนาะ ยังบ่หมดก็เลยว่าบ่ซื้อ อันเฮาสิไปซื้ออันนี้อีก
ซื้อ
นี่ อันนี้ก็ของประเทศไทยก็นี่นะทุกคน นี่ก็ของประเทศไทยเลย สิว่าแต่อันนี้ก็ยังของประเทศไทย <laughs> นี่ แต่ว่าเฮามักมาซื้อคือแฟบกับน้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะ มักใส่คือ <laughs> บัดนี้เฮาก็บ่ได้
แล้วก็ส่วนมากก็ไม่มีอะไรเนาะทุกคน
อันนี้ก็สาคู นี่ก็จะเป็นของประเทศไทย นี่ สาคู แล้วก็อันนี้ก็
กระป๋องปลาสามแม่ครัว
นี่นะ ตู้ที่ ป๋องปลานี่ เดี๋ยวนี้ป๋องเท่าใด
7,000 คือเก่า เอามาแต่เก่า ไปซื้อใหม่ก็ไปบ่ได้เดี๋ยวนี้
ป๋อง 7,000
7,000 นี่เป็นกาแม่ครัวเนาะ
ถืกเท่าใด
เป็นกาแม่ครัว รสนี้มักที่สุด รสนี้มันแซ่บ กาสามแม่ครัว
7,000 นี่ถืกเท่าใด
7,000 นี่ถืก บ่ฮู้ น่าจะ 10 บาทกาย บ่ฮู้
20 30 บาทแหละ
บ่ฮอด บ่ฮอด 30 จำยำเอาเขาจะเอาเลยได้เกาะ
เอาขนมไป
โอ้ยังมีหลายอย่างเลยนี่อันนี้ก็ของประเทศไทยนี่ กานกแก้วนี่ แม่นหลายอย่างอยู่เลยทุกคนหลายอย่างอยู่เนาะอันนี้ก็ของประเทศไทยยาสีฟัน ยาสีฟันของประเทศไทย
ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ที่ชนบทเขา
แต่ว่าขนมนี่
คนลาวชอบนิยม เอาขนมดู
ขนมเขาจะเอาขนมเลยดีเนาะ
มานี่
กินนม
มานี่บ่เอ็ดเด้อนะซื้อขนม
ซอกหนูก่อน
อันนี้คือแม่ค้าน้อยตินี่ ป๊อกกี้เนาะทุกคน ร้านตุที จ๊ะเอ๋ แบบ ต้องเสาะก่อน ซื้ออันนี้ไปให้พ่อนี่สปอนเซอร์
บ่เกือบเซ็ตทางหลังบ้านนี่
ซื้อไปให้พ่อ
เท่าเดิมแล้วนี่เท่าเดิมแล้วนี่เอามา
เกือบ
ไป
ไล่
นับ
เอามาไล่ไปก่อน
เอาเบิดว่ามันเดือนเท่าไหร่เบิดว่า
แม่น
เท่านี้ละค่ะ
4 4 16 16ใส่5เป็น21 21ตุ่มมันจะปักมันเหลื่อมตา
นี่
เป็น21 22 23 24 25เป็น28เป็น3,000
อันนี้3,000อันนี้
อันนี้21แล้วเนี่ย
เป็น5อันนี้21 พอดี
เออ 22 23 24 25มาใส่ 3เป็น 28เออ
ทุ่งละพันเนี่ยเนาะอันนี้เนาะ <laughs> เอาว่าทุ่ง 500
เป็น 28ต้อง500อยากซับหัว
28
28 28ยัง
ยัง2,000บอกเมื่อไปซื้อเนี่ยอื่น
28 คุณน่ะ
พุ่นได้ <laughs> มาต้องเป็นอย่างที่ทุกเรื่องนะเรื่องเดือกับต้อง <laughs> มันต้องเอาเมื่อซื้ออีก
เอาออเดอร์แล้วปะนี่
เอาอันเดิม
เอาเด้อ2,000กีบเนี่ย เอากระเล็ม
เอออากาแลมเจ็บคอ
ดีโดนี่ก็เป็นของประเทศไทยเด้นี่
เออเอาดิดูของไทยก่อนนี่นะบ่เป็นของลาวเด้
ดีโด
ตีโด เอาตัวบุเย็นได้ไหม
สองอัน 2,000
เอาอีกเขาเด้อ 2,000
2,000
2,000พอดีเป็น30ยังอีก5,000
เอา30ก็ได้ <laughs>
พอแล้วเนาะ
30
เอาเข้าไว้
โนถุงมาใส่เอาโนถุงสีอะไร
ตุทีเจ้ามาอยู่ลาวบ่แม่นฮอด20 ปีแล้ววะ
ตั้งแต่พ่อแต่แม่สุเพิ่นเกิดเนาะ
เขาว่าแล้ว <laughs> ปานหุ่นน่ะ
ว่าจังได แต่พุ่นแต่พ่อแต่แม่จะเพิ่นเกิดแต่ผมแดงมาใส่
เฮาว่าเจ้าเฮาจำเฮาว่าเฮาจำความได้คือว่า
อีแบบว่าอันเจ้ามาตอนเฮายังน้อยสิเฮาว่าแล้วมาแต่ตอนเจ้าเฮายังมันเกิด
เจ้ามาประมาณ20 ปีนี่แหละมาฮอดขึ้น
แต่บ้านนี้ยังไม่เป็นป่าไม้อยู่พุ่นแต่เมืองรองซ่านก็ยังบ่ทัน มีจากหลังเฮือนตลาดเก่าของเมืองบ่มีจากหลังเฮือนเลยเป็นป่าดงเบิดแต่
เมตู้เป็นคนไทยก็เนาะ เป็นคนไทยอีสาน
ไทยอะไร
อันเด้อ
โตเดินนั่นน่ะป้าตกกบ
ป้ากบอันเดอร์โอ
กบเลี้ยงค่ะเลย
กบเลี้ยง
โลเขาเด้ออยู่
25
เออ
มาเบิ่งแล้วแม่ตู
อ่ะเท่าเดิมเท่ากันเท่านั้นตัว
เจ้า
เจ้าซื้อว่ะ
กูเสียเงินจ่ายค่ากบมึงนี่นะ เอาอันเด้อ เป็นโลหนึ่งวะหัน
คุณจ่าย
คุณยายที่
เอาไปจ่ายการนั่นอีก เอาไป
<laughs> มีตู้เป็นมีตู้อันอยู่อันประเทศไทยหันอันอยู่จังหวัดอันเดิมตู้
โอ้ยมันมาเอาเขามาเอากูได้ประเทศ
ถามดิ
อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้ผู้สาวร้อยเอ็ด
เขาอยู่ขอนแก่น
<laughs> ผู้สาวร้อยเอ็ดเดี๋ยวนี้
ขอนแก่น
จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด
ถ้าได้ไปประเทศไทยนี่เจ้าก็อยากไปอีกว่าหาได้ไปอีก
โอ้ยก็อยากไปแล้วมันไปไม่ได้หรอกโควิด
นะ
อันเจ้าที่ไปถ้าเจ้าได้ไปเที่ยวเจ้าที่ไปเที่ยวที่เดิม
บ่ได้ไปเที่ยวที่ไหนบ่มีเงิน
สมมุติ
คือการจะนะ
เทื่อเรามีเงินเขาพาเจ้าไปเด้
จะไปเที่ยวบ้านกันเท่าไหร่
เออคันมีเงินก็จังว่า
ถ้าเขาซื้อรถก็ไม่ตู้ซื้อได้แต่ตีนเดียวนี้นะ
แล้วก็จะได้ซื้ออะไรสักหน่อย
โอ้จากน้อย
สาธุสม
แม่อยากบ้านไม่ตู้ก็แล้ว
คันมีเงินที่พาไปยามบ้านเจ้า ไปเที่ยวพร้อมเขาก็ได้
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้น้องบอมกับน้องยูก็ได้กลับมาฮอดเหือนเนาะเฮาก็คือนี่
จะมี
นี่เอาไปให้พ่อสปอนเซอร์ ไม่รู้ว่า
คุณพ่อทำงานเนาะวันนี้เนาะ
แหมไม่รู้ว่า
นี่ก็คือนมเอาจะกินไว้เสริมเพราะว่า
เล็กตะซอย เล็กตะซอย
แมนบางเทื่อเฮาไปคีดยางแบบนี้นะ
30,000เองทุกคน แล้วก็
30,000
ดีโดดีโดจากประเทศไทย
เป็นของประเทศไทย
แมนส้มส้มสายน้ำผึ้ง
อันเฮาสิซื้อที่ว่าเฮาซื้อนมนี่ก็เพราะว่าเฮาซื้อไว้ไปแบบยามที่เฮาไปคีดยางแบบนี้
มีหลายอันหลายแนวเนาะทุกคนคืออ่านคนลาวอยู่ในชนบทสอบก็คือ
จะไปตอนแลงนะ
อย่างหลักๆ ก็แม่นสบู่ยาสีฟันยาสระยานวด แล้วก็ยาแล้วก็ยาอันนี้ก็
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
เออน้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะทุกคนก็จะประมาณนี้เนาะบีก็เป็นเล็กตะซอยอีกชนิดหนึ่งที่ทุกๆร้านขาดไม่ได้
มาจากประเทศไทย
จากไม่จาก
แซ่บคุ้มค่า
คนนิยมนี่แหละ <laughs> บ่แม่นมาจากคน
มาจากคนนิยมจะไปกินอยู่ที่สวนยาง
ไป เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะจบไปเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าน้องบอมกับน้องยูก็ได้ไปซื้อสินค้าไทยมาที่เหียบห้อยแล้วเนาะ
ก็ไปเบิ่งไม่ว่า
ไป เฮา
อยู่ห้านเพิ่นก็ขายสินค้าไทยหลายอย่าง
คือแบบเฮาไปซื้อแบบบ่ได้กะว่าสิไปซื้อให้หมดเลยเนาะทุกคนกะแบบเป็นของใช้จำเป็นเนาะเล็กๆน้อยๆแบบพอเป็นพอเพียงเนาะทุกคนคันว่าอันเก็บตามแบบอันเดอก็เอายาสระยาสบู่อันเดี๋ยวก็ฟอยสีฟันยาสีฟัน น้ำยาปรับผ้านุ่มอู้เหาะมาบ่ร้อนทุกคน
<laughs>
เงินจ่ายไม่เป็น
เงินจ่ายไม่พอที่เงินจ่ายไม่เป็น
เดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบอมน้องยูเด้อ
เด้อ
คลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย